สิ่งที่ตกตะกอนในวัย 30 บวก เรื่องราวที่พบเจอแล้วมาเป็นเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ เราอยากแชร์เรื่องราวของเราเอง ประสบการณ์ต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นสะสมมาเป็นเราในวันนี้ เมื่อเราอายุ 30 บวก เรามีความรู้สึกยังไง คิดยังไงก็ลองฟังกันนะคะ 1. ทัศนคติ เราสังเกตตัวเองถึงความคิดของเราอะค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย เช่น ช่วงเวลาที่เราทำงานเนี่ย เราอายุ 25-30 เราจะมีความคิดอย่างหนึ่ง พออายุ 30 ไปแล้ว ก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่ง คือความคิดเราเนี่ยเปลี่ยนได้ตลอด โดยปัจจัยสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ที่เจอในแต่ละวัน เรื่องทัศนคติลบๆที่เคยคิดก็มีการเปลี่ยนไป คือได้เข้าใจตัวเองและเข้าใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ปัจจุบันเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น มีวุฒิภาวะมากขึ้นในการดำรงชีวิต คือเวลาเสียใจก็จะรู้สึกวิธีที่จะปลอบตัวเอง แล้วก็เอาตัวเองออกมาจากความเศร้าได้ คือสามารถให้กำลังใจตัวเองได้ เข้าใจจิตใจตนเองรู้ว่า คือตัวเองเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็ คือรู้วิธีผ่อนคลายโดยเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ในสิ่งที่ชอบ คือมีงานอดิเรก แล้วก็ไปใกล้คนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจและมีสังคมใหม่ๆ อย่างเช่นเราชอบกีฬาแล้วก็จะมีรายกลุ่มกีฬา คือเราจะได้กัลยาณมิตรที่ชื่นชอบเรื่องราวเดียวกัน ได้มาแชร์แบ่งปันความรู้ ทำให้รู้สึกว่าสนุก คือพอได้ทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่รักก็มีความสุขค่ะ 2 คือการบริหารเงิน รู้จักวิธีบริหารเงินมากขึ้น คือไม่ใช่แค่เรากินใช้ทุกวัน แต่เราจะแบ่งสัดส่วนการใช้จ่าย ทำบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือน รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องใช้เงินในการดำรงชีพกี่บาทต่อเดือน แล้วแบ่งเงินไปใช้ในเรื่องการออมด้วย การทำเงินให้งอกเงย แล้วก็ให้ความใส่ใจกับการทำประกันชีวิตประกันสุขภาพ แบ่งส่วนที่เก็บไว้ในยามฉุกเฉิน เผื่อยามเจ็บป่วยก็ต้องมีเงินสำรองด้วย รู้สึกว่าตัวเองต้องกินใช้แบบประหยัดขึ้นนะคะ 3 กระบวนการคิดก็คิดเป็นระบบมากขึ้น คือเหมือนจัดระบบในสมองตัวเองได้แล้ว เวลาคิดอะไรก็คือคิดเป็นขั้นตอน มีเหตุผล มีความงี่เง่าน้อยลง รู้จักทำความเข้าใจกับสิ่งที่พบเจอได้ดีขึ้นค่ะ 4 สุขภาพก็ให้ความสำคัญกับเรื่องรูปร่าง คือไม่ชอบมีพุง แล้วก็ชอบให้ตัวเองเนี่ยหุ่นเฟิร์มกระชับ ก็จะออกกำลังกายให้หุ่นดีแบบมีเอวเล็กแบบไม่เกิน 24 นิ้ว คือสามารถใส่เสื้อเอวลอยแล้วโชว์หุ่นได้ ก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วย แล้วรู้สึกว่าภูมิใจ แล้วก็รักสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร การพักผ่อน การออกกำลังกาย ในเรื่องการทานอาหารก็ ลดการทานเค็ม ลดหวานลง เลือกทานอาหารที่น้ำตาลน้อย เลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่ เรื่องการดูแลผิวก็ตากแดดน้อยลง คือไม่ลืมที่จะทาครีมกันแดด ดูแลตัวเองและรักตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะว่าอายุมากขึ้นรู้สึกได้ว่าร่างกายก็เสื่อมถอยลงละ 5 คือการแบ่งเวลา รู้จักการแบ่งเวลาทำงาน เวลาพักผ่อน เวลาออกกำลังกาย คือจัดสรรเวลาได้อย่างเป็นประโยชน์ ก็มีการติดตามข่าวสารบ้านเมือง แล้วก็แบ่งเวลาแบบดู YouTube อ่านหนังสือด้วย เพื่อพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพที่ดีขึ้น ในทุกวันค่ะ 6 ก็อยู่กับปัจจุบันและความจริง คือไม่ได้มองโลกในแง่ดีจนเกินไป เราต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วย ว่าตอนนี้ความจริงเป็นอย่างไร สังคมเป็นอย่างไร แล้วตัวเราเป็นยังไง ก็มองอย่างมีเหตุผลค่ะ แล้วก็คิดวิเคราะห์มองตามความเป็นจริง แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน คือไม่จมอยู่กับความทุกข์ในอดีต แล้วก็ให้ตั้งสติอยู่เสมอ ทบทวนตนเอง แล้วก็นำแง่คิดที่ได้ไปปรับใช้กันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูว่าตนเองนั้นขาดส่วนไหน แล้วก็มีบางเรื่อง เรื่องไหนที่ลืมคิดไปแล้วก็ นึกขึ้นได้ว่าสำคัญก็ค่อยๆปรับแล้วกันค่ะ แล้วก็ใส่ใจดูแลร่างกายจิตใจตนเองเพื่อเป็นตนเองในเวอร์ชั่นที่ดีนะคะ เพื่อให้ตนเนี่ยพึงพอใจแล้วก็ อยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ดำเนินชีวิตอย่างเข้าใจตนเองค่ะ มีความสุขในการใช้ชีวิตและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สำคัญแล้วก็อย่าลืมรักแล้วก็รู้คุณค่าในตัวเอง อยู่กับปัจจุบันและความจริงค่ะ